สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนบ้าน YouTube ครับ พบกันวันนี้ 10 มิถุนายน 2565 9 โมงเช้าครับ รับเงินอีก 2 กลุ่มใหญ่ๆครับ วันที่ 15 มิถุนายน 65 นี้ กดเงินสดใช้ได้เลยครับ กลุ่มที่ 1 ครับ อสม ของทุกหมู่บ้านทั่วประเทศไทยครับ แล้วก็อสส อาสาสมัครสาธารณสุขของกรุงเทพมหานคร รับเงินค่าป่วยการเป็นเงินค่าป่วยการของเดือนพฤษภาคม โอนเข้าบัญชีวันที่ 15 มิถุนายน 65 เบิกธนาคารมาใช้ได้เลยครับ ใครที่เป็นสมาชิกชกสอสมหัก 300 บาทนะครับ เพื่อช่วย ทายาทอสมที่เสียชีวิต 600 คนนะครับ ใครไม่ค้างจ่ายหัก 300 ใครค้างจ่ายเดือนก่อนๆหักมากกว่า 300 ครับอ้าวกลุ่มที่ 1 อสมอสสรับเงินนะครับ 15 มิถุนายน 65 ครับ กลุ่มที่ 2 ครับ ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ มีเงินเข้าบัตร 100 บาท 50 บาท ผู้สูงอายุที่มีวงเงินรูดสินค้าทุกวันที่ 1 300 เงินเข้าวันที่ 15 มิถุนายน 100 บาทครับ ผู้สูงอายุที่มีวงเงินรูดสินค้าทุกวันที่ 1 200 บาท เงินเข้าวันที่ 15 มิถุนายน 50 บาท วงเงินนี้เป็นวงเงินกดเงินสดได้นะครับ ผู้สูงอายุที่เคยได้รับมาเป็นประจำทุกเดือน ข้อที่ 1 ครับ ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เคยได้รับมาเป็นประจำอยู่แล้วทุกเดือน จะได้รับแน่นอนที่วันที่ 15 มิถุนายน 65 นะครับ แล้วก็ผู้สูงอายุที่ยังไม่เคยได้รับเงินนี้มาก่อน มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย จะเป็นผู้ได้รับครั้งแรกก็คือ ผู้อายุครบ 60 ปีเดือนมีนาคม 65 จะได้รับครั้งแรกนะครับ เพราะว่า วันที่ 15 มิถุนายนนี้เขาจ่ายเงินผู้สูงอายุของเดือนเมษายน ผู้ที่มีอายุครบ60 ปีเดือนมีนาคม 65 ก็จะได้รับเงินผู้สูงอายุของเดือนเมษาเป็นเดือนแรก เพราะฉะนั้นก็จะได้รับวันที่ 15 มิถุนายน เพราะว่า 15 มิถุนายนจ่ายเงินผู้สูงอายุเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 100 บาท 50 บาท เป็นเงินของผู้สูงอายุเดือนเมษายนนะครับ อ้าวผู้ได้รับครั้งแรกอายุครบ 60 ปีเดือนมีนาคม 65 นะครับ มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับ จึงจะได้รับนะครับ ต่อไปข้อ 3 ครับรายละเอียดปลีกย่อยก็คือ ผู้จะยังไม่ได้รับ แม้ว่าจะเป็นผู้อายุครบ 60 ปีแล้วนะครับ และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย ก็จะยังไม่ได้รับก็คือผู้อายุครบ 60 ปีหลังเดือนมีนาคม 65 ผู้อายุครบ 60 ปีหลังเดือนมีนาคม 65 ก็คืออายุครบ 60 ปีในเดือนเมษาพฤษภามิถุนากลุ่มนี้จะยังไม่ได้รับนะครับ แม้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพราะ เขาจ่ายเงินผู้สูงอายุของเดือนเมษา วันที่ 15 มิถุนาส่วนกลุ่มนี้จะได้รับเงินครั้งแรก เดือนถัดๆไป 15 มิถุนายนจึงยังไม่ได้รับนะครับ สรุป 15 มิถุนายนรับเงิน 2 กลุ่มคืออสมอสส และผู้สูงอายุรับเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ สวัสดีครับ